ของบีพี่ยี่สิบนะสามสิบแก้วยีราฟแก้วใหญ่เลยลูก
โอนแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่พี่รอสักครู่นะ เมนูอะไรครับยี่สิบชาไต้หวันไม่มีครับ หมดแล้ว ชานมเป็นชานมเย็นกับชานมชมพู นมเย็นสีส้มใช่ไหมครับ
บาทไข่มุกนะ
ได้ครับ ครับผม ครับผม หกสิบบาทหนึ่งเนี่ยเนอะนี่ครับสิบบาทค่ะ
โอ้สับมียี่ห้าลูกใหญ่สุดนะเอาแค่เย็นเลยนะ
ป้าไม่รู้แก้วเล็ก
แก้วหนึ่งจ้ะก็ไม่ลงแก้วหนึ่ง
โคแก้วใหญ่นะคะ
รอแป๊บนึงนะ
โอ้ยร้อนเดี๋ยวหลบข้างหน้าก่อนครับ ร้อนมากย่ามรับออเดอร์ด้านฝาได้เลยโค้กแช่เย็นหนึ่งแก้วแล้วก็รับน้องด้านฝาได้เลย
น้องคะคุณกินมาเปล่าแก้วหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะมีชาให้สักหน่อยชาติดคิว นมชมพูยี่สิบใช่ไหมครับ
มีมีนมชมพูที่แพงกว่า
พวกหนูอะไรนะลูก
นมชมพูที่แพงกว่านี้ก็มีครับ มีสามสิบเลยอะดิ
โค้กสิบใช่ป่ะ โค้กยี่สิบลงขายป๊อป
เอา
ติดร้องหลังงานแล้ว
แต่ก่อนมีเป๊ปซี่สิบบาท
จ้าได้อ่ะ
มีเป๊ปซี่ใช่ป่ะ
สักครู่นะพายุ
อ๋อ งั้นจะจ้าไปกับพี่ปะล่ะกับพี่ได้ปะจะไปยุ่งไปรับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
ไป
แป๊บซี่
คะ
กินก่อน
ได้แล้วค่ะ
ใจเย็นนะลูกนะโค้กของแก้วใจเย็นนะ
จะจ้าสั่งอะไรไปหืมไปเร็วๆ
เป็นทั้งหมดของพี่
ไป
ขอบคุณครับ
45 บาทค่ะ
ของน้องเมื่อกี้มามาเพิ่มเป็นน้ำอะไรนะลูก
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูถอนให้ก่อนนะคะ
ไม่ได้ยังไม่เสียตังค์นะโค้กอะ
แต่หนูให้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนร้อน 55 บาทขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขาหาว่าขโมย
ไม่พี่ให้เรียกให้ก่อนไง เดี๋ยวพี่ลืม โคกยีรับน้อง
ไม่เป็นไรเราลืมแล้วพรุ่งนี้เราก็มาอยู่
แม่ค้าลืมแน่ แม่ค้าลืมแล้วลืมเลย
เราไม่ลืมมันไม่เป็นไรถ้าเราลืมแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องเอามาเราต้องเอามาให้เขาหรือเปล่า
อ่านี่ไมโลดูดิโค้กจะหมดแล้วไมโลเพิ่งได้
สองถุง
ร้อนด้วยขอบคุณนะคะ
อ่ะพี่
สักครู่นะครับ
กี่กล่องคะกล่องเดียวสิบห้าบาททอนห้าบาทจ้า ตังทอนด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ตาคนรอจ่ายตังค์แล้ว ครับพวกหนูเป็นน้ำอะไรนะโค้กใช่ไหม
พี่ย้ำขอโค้กสิบบาทหนึ่งแก้ว ค่ะใช่ไหมน้องชายหรือน้องหญิงคนเนี้ย
เท่าไหร่
พี่หญิงสักครู่นะยังไม่หมดคิวเลย
โอเค โอเค
กว่าจะ
สวัสดีค่ะอย่าง
จ๋าขอบคุณค่ะ ใส่ถุงไหมคะ พี่ครกสิบบาทสักครู่นะคะ
ป๊อปเดี๋ยวพี่ค่อยรอเอาข้างหลังนะ
ได้จ้ะครกสิบบาทแบบหนึ่งแก้วไหมอะ
หนูแดงนะรอคู่นะ
อะไรมันเปียกๆวะ